สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกุสุกนสุหมองสุบอนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องน้องไปซ่องแม่น้องวายุพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศลมพี่น้องลมเรียรอ
เปิดแล้ว
มื้อนี้อาจสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องหมี จดหนังสือพี่น้องภาษาลาว พี่น้องเบิ่งภาษาลาว ตัวหนังสือลาวหรือว่าอักษรลาวบ่แม่
เออ
จดบทเห็นบ่แม่อันเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ภาษาลาวกับภาษาไทยน่ะตัวละหลายกว่ากันตัวละยากกว่ากัน
ภาษาไทยยากกว่า
ตัวตัวตัวภาษาลาวนี่อักษรมีค่อยหลายแม่นบ่
แม่น
อู้หนาวพี่น้องลมก็แรงแรงมาเบิ่งตัวอันตัวหนังสืออันน้องหมีพี่น้องเอาออกดู
มีศัพท์
ปิดบูดก่อนนี่พี่น้อง หมอเปิดตัวนะแม่
ม.สี่
หมอสี่แล้วพี่น้อง
ตามีปึ้มห้อง ม.ห้า
จดเถอะอ้ายจดบ่เห็นกับโทรศัพท์หน้าอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยตัวตัวเฮาเรียนตัวได้ได้ถีบ่แม่
ฮะ ได้ทีเดินนี้ได้เดิน เดินนี้ได้ทีปะวะ เดินนี้ได้ทีได้ทีได้ที
ที่สามสิบ
เก้าเออ ได้ทีเก้า
เรียกว่าได้ที่สามสิบนะพี่น้อง
เอากล้วยหนอนลองเอฟอยู่นี่ฮึและความรุนแรงของวัตถุ
ภาษาลาวได้ได้อันจักโตแม่
จากดิ
อักษรเนาะ
มีหู
เอา
ลืมแล้ว
มีฮู้พี่น้องเฮาโรงเรียนกันลืมแล้ว
อยู่กับยายเกดนั่นนั่งชื่อนะ
อันเลิกเบิ่งดูนี่พี่น้องนี่พี่น้องไปเลยนะคะอ่านมาไปเลย
อะไร
จากปัญหาดังกล่าวนี่พี่น้องตัวภาษาลาว อ่านง่ายๆ โอ้ลมมีหยาอะอายุก็อยากเรียนหนังสือสบายดีดูเยอะ
อยู่ยายเทียนหนังสือ
สบายดีป้าลุงตาหนายดูลูกเอ็ดอะไรสบายดีนะ
ไปเอาเปิ้มนำไอ้แซงไป
อ้าว
อืมเบิ่งอะ
เปิ้มไอ้แซงเลย
อายุสบายดีป้าลุงดูลูกโอ้ยอายุก็สนก็ได้พี่น้อง อยู่คือข้างซ้ายเห็นเนาะลูกอายุถนัดซ้ายเขียนกอไก่ด้วยลูกเขียนเลขด้วยสะ
อยู่เคนเปอร์
นี่สินี่
อันนี้เลขปะ
เอาแม่
เบานี่เบา
ว้าว
มาเป็นมีกันมะ
เนาะ
เป็นกัน
เอาเรามีค่ะ
เอาตัวนี้เออ
อันนี้เราวิสาปะมี
ออก วิสาฟิสิกส์ศาสตร์
ฟิสิกส์ศาสตร์นี่หมายความว่า
จากไปเลิกทำไมไม่รู้แล้วเขายังไม่เห็นหอดเลยถ้าหามันไม่ได้ถ้าหามันได้แต่วิชา
เอา
เบ็ดนี่เป็ดเธอป่า
ธรรมศาสตร์ เบ็ดเชอป่าโอ้โหย
หลีกเอาป่าเปล่า
โอ้ยหนุดนี่
โอ้ยอยู่แต้มโดดโอ้โหนี่จับข้างนี่ได้อ้าจับนี่ดู
ตัวภาษาลาวนะ อักษรมีค่อยหลายก็คือภาษาไทยพี่น้องแต่ก็เขียนกันง่ายๆนะ
สาว สาวคนเลยวะ
อายุกอเอ้ยกอไก่เลยพี่ลูก
นี่ หน่อย
เออน้อย
อืม
ยูเอเธอน้อยก็เป็น
อืมคือน้อยว้าวคือหน่อยว้าเกิดเดือนหน่อย
N O N สาม
สาม
สี่
ตัวเอตัวตัว
ห้า หก
หก
สบายดีพี่น้อง
เจ็ด
เบิ่งน้องเมย์เพิ่นเขียนหนังสือพี่น้อง
แปด
เก้า
เก้า
เจ
ลองเขียนมาดู
สิบเดียวเก่งเก่ง
เขียนด้วยน้อง วายุเขียนด้วย
จะตาวัน
ส่วนทางนี้นะเขียนนี่เป็นแล้ว
เขียนเป็นตะกอไก่บ่
โอ้โรงเรียนแต่เฮิงแล้วเขียนนี่เป็นแล้ว
เขียนเป็นคือเราแล้วออก
เขียนเขียนมาทำกับเขียน
ทิมแล้วปุ่มนะอายุเอ็ดมาแล้วนะไหม
อืมไอแซงมันเนาะมันทิ่มแล้ว
เขียน
จากปีเยอนี่ยังอยู่นั่นอันนี้ข้างล่างนะ
อ่ะ
รู
เขียน้เลขนี่
มันแค่นี้อ๋อมีอีกตัวนี้นั่นน่ะ
อันเลิกเขียนมึงดูตัวหนังสือตัวนั้น
เอามา มาเป็นจานป้าตัวนี้ฉับอะไรยาวยาวตัวนี้ที่ลายที่ใจติดเนาะ
เนาะ เบิ่งง่ายๆภาษาลาว
ที่ลายอันนี้
ดูนี่จะ
ไม่ยาก
อืม
ดูดูนี่ถอด
อืม
อันเลิกตัวหนังสือตัวนั้นไหม
ตัวนี้ตัวนี้กับแมนเขาเขียน
นี่พี่น้องตัวหนังสือน้องหมี
มา มา
อันนี้อันนี้ก็เขาแถมหมดนี่นะยังโชว์ตัวนี้
มาพล่ามา
สับอยู่พี่น้อง
อืม
งามๆสวยๆเอาไปจดค่ะ
เขาแถมเลย
นี่เกมเด็ก
บรรยากาศมื้อนี้นะพี่น้องลมแหงขนาด
เกมใส่ก็
มา
เลย
มา
ขี้ปุ่นกุ้มกุ้มพี่น้อง เย็นก็เย็น
โอ้ยอยู่นี่เฮ้ยไล่จีได้เกะหนังสืออะ
ขนาดว่าสิบโมงแล้วค่ะยังหลมอยู่พี่น้อง
นั่นยุมันมีอ้อนี่
เย็นมากมากเลยโอ้โหอยากเขียนเสมอน้องว่าอยู่กะ
มาเป็นกันเออ
สมัครตำพี่ก็เด้อ
โดยให้ช่องความแอบสบาย
อ่านดังๆแล้วเต้ให้พี่น้องได้ยินนั่นเด้ มาสิอ่านเท่าแต่ตัวจุด
เออบัดตัวภาษาอังกฤษนั่นจดเป็นบ่
เอาภาษาอังกฤษเขาก็อ่านเป็นกันอย่างเนี้ย
เอาห้องกะหอดซะว่านี่
จ้ะนี่
นี่ เออ
โดยให้ซองนี่เอ๊ะ
เออ
พี่น้องแม่น้องวายุสิอ่านก็สิอ่านถูกเด้อพี่น้องเด้อโดยให้ซองความแห้ง
โดยให้ซองบ่ ฮะ
ความแห้งเฮ้ยความแห้ง โอ้ยหลม
ความแห้งไปแล้ว
แม่โต
กระทบใส่วัตถุ
จะถูกเค้นเค้นเค้นมีถือเค้นมีถือ
เนี่ยโทรศัพท์ ไม่ใช่บอกเด้
นานเขียนมีถือพี่น้อง
หันเค้นมีถือจ้า
เขาอยู่โป่งพุ่น
อยู่กูพวก
กระทบใส่ความแห้งบ่
เรื่องเฮาไปนะ
อืม
เรื่องเฮานะ
อยู่ไหน
อยู่เฮา
ความแห้งไปแล้ว
ปิน
อยู่เฮาไปก็
อ้อม
อ้าว
แกนบ่แม่นอาแกนเนี่ยนะ
อะไรอืม
อ้าว
อ่านก็อ่านมีค่อยอยู่เป็นแล้วพี่น้อง
ความแขน
ได้ แกนได้
อ่านช้าแท้
รูป วงเล็บแล้วก็รูป
หูบไปเลย
21.1ตัวเบิ่งเอาแล้วเฮ้ยเนาะเนาะ
อ่านวงเล็บ อะ
แม่นค่ะ เห็นว่าความแรง
ว่าความแห้ง
แล้วไปเลยนี่นะพี่น้องจักตูพี่ <laughs> ตัวบ่มี
F ตัว F เฮ้ย F หอยสอง
อืมเท่าสามเทื่อของความแรง
เขียนเลขสามหรือว่าเขียนเป็นตัวลาว
เขียนเป็นตารางค่ะ
เข้าสามเทือของไปละ
ความแรง
รหัสรหัสบ่มีรหัส Facebook บ่
จากเด้มีหู
ไป
รหัส Facebook เมียนนะนะหาจื้ออยู่
รหัสก็จะ
แล้วก็อัน F1 บ่จักโตไปเลยนี่นั่น
ตัว F
มีรู้จักพี่น้องน้องอายุมีรู้จักจักแต่ AB ระยะห่าง
ระยะห่าง
แล้วโตไปเลยนะแม่
ตัว B
B1
B หนึ่ง
อ่านับแต่แกนปิ่น
D หนึ่งเราก็ยังเว้ามีชื่อ
D D บ่
D หนึ่งแล้วไปเลย
นับแต่แกนปิ่นถึงจุดกระทบของความแรง
แต่ แกนเป็น
อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ถึง ถึงถึงจุดกระทบ
กระทบ
ของความแห้ง
แม่นแล้วก็ไปเลยอีก ตัวภาษานี่
ตัวละ
นี่
นี่
เออ
ดินเอาบ่เด้อ
F หนึ่ง
ไอ้ดินเอาละบูน
สั้นกว่าระยะห่าง
ไอ้บูนปะลูกตะลูกลูกไอ้บูนปะลูก
อยู่อย่าไปเชื่อเลย
ไอ้ยุถูกไปมุงแมวได้จังไง
ฉันก็ระยะห่างตี
นับแต่แกนปิ่นถึงจุดกระทบ
นับ
วิชาอิหยังอันนี้นะ
ว่า
ถึง จุดกระทบมันแยกออกมาแต่ธรรมศาสตร์ภาษาอิหยัง
เนาะเอาสระกระทบของความแห้ง
ลองความแห้งปิดแล้ว
อันนี้แหละตัวภาษานี่แหละ
ปิดแล้วบาดนี้นะ
เท่าสามเทื่อสนั่น จุดก่อนเด้อแล้วก็สนั่น
จากนั้น
จำเม็ด เอ้ย เข้าห้องว่าพี่เด่นนะ
จำเม็ดแล้วก็จุดบาดนี้นั่น
อืม
เออ
เอาแต่ละความแรงคูณกับระยะห่าง
เอาไปคูณระยะ
คูณระยะห่าง จากสุดใจกลางของ
จากจุด
เออ จากจุดใจกลางของมันจะได้เท่าใดมีแม่นเด้อว่าเอาเท่าใดนะ
เอาแล้ว นี่
อืมเนาะพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งภาษาลาวไปนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะบาง
F หนึ่ง B หนึ่ง
แต่ว่าแม่น้องวายุก็เขียนไม่ค่อยเก่งพี่น้อง
E F สี่
ก็เลยอ่านก็ไม่ค่อยจะถึก
B สองแล้วแล้ว
เนาะพี่น้อง เนาะ
กู้จงไว้ซ้ำเหลือบาท
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ
ห้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเนาะเพื่อสิมีพลาดคลิปหน้าเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแม่น้องวายุได้อเด้อพี่น้องเด้อสบายดีได้ไหม
สบายดี
สบายดีพ่อนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว
บาย